โอ้ พี่น้อง แนวแซ่บเพิ่นครับ ไส้ปลาค่อ นี่แหละของแซ่บนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง ครับ เมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้แกงปลา แกงปลาค่อ ปลาค่อนาใส่ผักขี้ขมนะครับ มา ได้แจ่วมาจ้ำพร้อม นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ บรรยากาศยามเช้าๆ ซดแกงปลามันก่อน เอาน้ำฮ้อนๆ อุ่นๆ รองคอก่อนพี่น้อง เป็นหวัดช่วงนี้ เหลือแต่เป็นอำเภออะไรยังวะ แกงปลาค่อ ใส่หน่อไม้ส้ม แจ่วเข้าท่าครับ เป็นแจ่วพริกสดมื้อนี้ครับ อากาศหนาวหนาวพี่น้อง หนาวเย็นกลางคืนครับ อุ้ย ซ่อมก้างเพิ่นออกแหน่จักหน่อยก่อน หมากบวบอ่อนๆ บ่ดีสดคือหยังนี่ครับ ตามหาผักขี้ขม ขมอำลำคัก มักผม แซ่บ แกงปลาค่อใหญ่ <laughs> แกงปลาค่อใหญ่ใส่หน่อไม้ส้ม เห็นแนวแซ่บไปแล้ว โอ้ พี่น้อง แนวแซ่บเพิ่นครับ ใส่ปลาค่อ นี่ นี่แหละของแซ่บนะ เป็นทั้งไข้ เป็นทั้งหวัดช่วงนี้ครับ เสียงเปลี่ยนเบิดพี่น้อง มีทั้งนกกระปีด มีทั้งนกเขาเด้อพี่น้อง เช้ามาเนี่ยครับ เสียงนกธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์อยู่ บ่ได้มีไผเลี้ยงนะครับ เป็นเสียงนกธรรมชาติ โอ้ย เนื้อขาวจนล้านอยู่ เนื้อขาวงามครับ ใส่ปลาค่อครับ ขมๆ มันๆ กุดๆ โอ้ พุ้นนะ ต่อนเลยครับ บ่ได้น้อยโตได้นี่พี่น้อง <laughs> สามโตบ่ได้เลยครับ แนวอยู่แนวกินบ้านๆ พี่น้องมื้อ อีกไส้สุดท้ายแล้วบัดนี้ครับ เหลือแต่หัว เอาไว้ม้างทีหลังครับพี่น้อง สุดยอดครับ นะครับ เอ้า แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาพี่น้อง ธรรมดามื้อนี้ เขาฮ้องอีหยังแหละ ธรรมดาแบบว่าเข้าป่าแน่ ลงทะเลแน่นะครับ ในเมืองแน่ บ้านๆ เฮาแน่นะครับผม สลับปรับเปลี่ยนผสมกันไปนะครับพี่น้อง อ่ะ ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คน คลิปนี้อาจจะเว้าน้อยแน่นะครับผม เพราะว่าอย่างว่าที่เป็นไข้พี่น้องได้ 3 มื้อแล้วนะครับ ยังบ่อยากไข้ปานใด หน้าตาก็ยังแดง ยังก่ำยังคล้ำอยู่นะครับ โอ้ย อากาศจังหวะ ดูแลสุขภาพนะครับพี่น้อง บอกพี่บอกน้องให้ดูแลสุขภาพ เจ้าของก็เป็นคือกันนะครับผม อ่ะ ผู้ใดเป็นก็หายไวๆ นะครับผม ผู้ใดยังบ่เป็นก็ดูแลป้องกันไว้นะครับผม เป็นมามันยากพี่น้อง บ่าวแดงเป็นทั้งไข้ นะครับ เจ็บทั้งคอ มีทั้งเสมหะนะครับ ซ้ำบ่หนำมีน้ำมูกพร้อมนะครับผม จักยามใดสิดีบาดนี้ <laughs> คันได้เป็นแล้วล่ะนะครับผม มา ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือได้แก้วมณีโชติ โทษให้อย่าได้มาพาน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ